iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว ปี สองพันสิบแปด แตกเฉพาะกระจกสามารถลอกกระจกได้ไม่ต้องเปลี่ยนจอยกชุด สวัสดีครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องเดียว สำหรับตัวนี้ก็แตกเฉพาะกระจกเราก็สามารถลอกกระจกได้ เงื่อนไขสำหรับการลอกกระจกนะครับ ก็จะมีอยู่ อย่างเดียวที่ต้องสิ่งสำคัญเลย จอแสดงผลต้องปกติไม่มีเส้นไม่มีจุดนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็แตกแค่กระจกนะครับ ทัชสกรีนได้ ไม่มีปัญหาเรื่องทัชสกรีนนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนจอยกใบก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สำหรับตัวนี้เราก็มาเริ่มแกะกันเลยครับผม สำหรับตัวนี้นะครับก็ทำการลอกกระจกเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็ทำการติดฟิล์ม ฟิล์มกระดาษไว้สำหรับเขียนเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็การ test เขียนก็จะได้ ประมาณนี้เขียนได้หมดเลยนะครับ ปากกาใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีปัญหาในส่วนเรื่องของ iPad iPhone นะครับ MacBook จอแตก สำหรับ iPad iPhone ก็ถ้าแตกประมาณนี้แตกแค่กระจกสีจอยังใช้งานได้ปกติก็สามารถลอกกระจกได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนจอยกชุดมันก็เป็นการซ่อมแซมจอเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจกับทาง BBmac Service วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ